ผู้หญิงคนนี้กำลังจะทำไวน์สักแก้วแล้วเข้านอน แต่บังเอิญมองออกไปนอกหน้าต่างแล้ว เห็นเพื่อนบ้านหญิงถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ เธอตกใจจนรีบโทรแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นเธอก็วิ่งไปบ้านเพื่อนบ้านด้วยความหมดหวัง ในขณะที่ฝนตกหนัก ซึ่งปกติแล้วเธอกลัวฝนตก หลังจากพยายามหลายครั้งเธอก็หมดสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมา เธอรู้สึกว่าตัวเองนอนอยู่บนโซฟาในบ้าน ได้ยินเสียงดังจึงรีบลุกขึ้นมองออกไป ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว ตอนนี้กำลังสอบสวนสามีของผู้เสียชีวิตอยู่ แต่ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจก็มาถามว่าทำไมลิซ่าถึงแจ้งความเท็จ เพราะหลังจากที่พวกเขาสืบสวนแล้ว ที่นี่ไม่มีการฆาตกรรม ตอนนี้เพื่อนบ้านผู้หญิงกำลังเดินทางโดยเครื่องบินอยู่ เห็นไวน์แดงและยานอนหลับบนโต๊ะ ตำรวจสงสัยว่าลิซ่าเกิดภาพหลอนจากการดื่มมากเกินไป แต่ลิซ่าอธิบายว่าเธอไม่ได้ดื่มมาก ยิ่งไม่มีภาพหลอนเกิดขึ้นด้วย ตำรวจไม่เชื่อเธอ และยังเตือนลิซ่าว่าอย่าแจ้งความเท็จอีก พูดจบเขาก็โกรธและเดินจากไป หลังจากตำรวจออกไป ภาพของเพื่อนบ้านหญิงที่ถูกฆาตกรรมก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง ลิซ่ามั่นใจว่าที่เธอเห็นไม่ใช่ภาพหลอน เพื่อพิสูจน์ความจริง วันถัดไปเธอจึงไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้าน เยี่ยม แมทไม่ค่อยอดทนที่จะพบกับเธอ ยังสอบถามเธอว่าทำไมถึงหลอกตำรวจ ลิซ่าอธิบายว่าเธอไม่ได้โกหก เธอจริงๆเห็นภรรยาของเขาถูกฆ่าตายในคืนที่ผ่านมา แมทบอกว่าลิซ่าบ้าแล้ว ภรรยาของเขามาถึงกรีซเช้านี้ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาเพิ่งคุยกันเมื่อสักครู่ พูดเสร็จยังให้ลิซ่าดูประวัติการสนทนา ลิซ่าดูเสร็จไม่สามารถเชื่อได้ แมทเตือนเธออย่าไปรบกวนครอบครัวเขาอีก ไม่งั้นเขาจะไม่ใจดีกับเธอ แต่ลิซ่าเชื่อว่าเธอไม่ได้มองผิด เธอสงสัยว่าแมทกำลังโกหก เธอฉวยโอกาสตอนที่แมทไม่อยู่บ้าน แอบใช้เครื่องมืองัดแงะเข้าบ้านแมท เธอนอนราบกับพื้นค้นหาอย่างระมัดระวัง หวังว่าจะเจอบางอย่างเป็นหลักฐานเช่นเลือดหรืออะไรทำนองนั้น แน่นอนว่าไม่นานหลังจากนั้นเธอก็พบต่างหูอันหนึ่งใต้พรม เธอเคยเห็นเพื่อนบ้านใส่ต่างหูอันนี้ จุดที่มันตกลงมาก็คือที่ที่เพื่อนบ้านหญิงถูกฆ่า ซึ่งหมายความว่าเธอไม่ได้เป็นคนเห็นภาพหลอน จากนั้นเธอก็เริ่มหาหลักฐานเพิ่มเติม ทันใดนั้นแมทกับลูกสาวก็กลับมา ซึ่งทำให้เธอรู้สึกอายเล็กน้อย แมทโกรธมากที่เห็นลิซ่าบุกเข้าบ้าน เขาไล่ลิซ่าออกจากบ้านทันที ลิซ่าจำใจต้องไปปรึกษาเพื่อนสนิท หลังจากฟังเรื่องราวแล้ว เพื่อนสนิทของเธอก็คิดว่าเธออาจจะประสาทหลอนจริงๆ จึงแนะนำให้เธอไปเที่ยวเพื่อคลายเครียด เพื่อจะหายกลัวฝนไปด้วยเลย ลิซ่าฟังแล้วก็รู้สึกว่ามีเหตุผล วันถัดไปเธอถือกระเป๋าเดินทางไปที่สนามบิน ขณะที่เธอกำลังรอเวลาขึ้นเครื่อง เธอจึงเห็นโปสเตอร์ท่องเที่ยวใบหนึ่ง หลังจากพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เธอรู้ว่าเที่ยวบินไปกรีซในช่วงปีใหม่เพิ่งเปิดใหม่ นั่นหมายความว่าแมทกำลังโกหก เพราะเมื่อวานแมทบอกภรรยาของเขาว่าเธอกำลังไปธุระที่กรีซ แต่ปีนี้ไม่มีเที่ยวบินไปกรีซเลย หลักฐานนี้จะทำให้ตำรวจเชื่อเธอแน่ แล้วเธอก็ไปสถานีตำรวจพร้อมกับกระเป๋าของเธอ พวกเขาเอาต่างหูที่พบในบ้านแมทออกมา และพูดถึงเรื่องที่แมทโกหกพวกเขา แต่ถึงแม้จะมีหลักฐาน ตำรวจหญิงคนนี้ก็ยังคิดว่าลิซ่าเพ้อเจ้ออยู่ดี พวกเขาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้ว คำตกต่างหูที่บ้านมันมีอะไรแปลกตรงไหนกัน ลิซ่าขอให้ตำรวจหญิงโทรหาเพื่อนบ้าน เพื่อตรวจสอบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ตำรวจหญิงบอกว่าไม่จำเป็น เห็นว่าตำรวจยังไม่เชื่อ ลิซ่าจึงเดินออกจากสถานีตำรวจและตัดสินใจหาความจริงด้วยตัวเอง ขณะที่เธอกำลังเดินไปที่รถของเธอ บนกระจกรถมีข้อความเขียนอยู่ ใจความคือขอให้เธออย่าไปยุ่งเรื่องคดีฆาตกรรมมิฉะนั้นคนต่อไปที่จะตายก็คือเธอ เธอตกใจกลัวมาก และเรื่องนี้ทำให้เธอเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง หลังจากกลับถึงบ้าน ลิซ่าเริ่มค้นหาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเพื่อนบ้านหญิงคนนั้นทางอินเทอร์เน็ต บ้านของเธอมีเสียงเคาะประตูอยู่ๆ ปรากฏว่าเป็นลูกสาวของแมทที่อยากแลกช็อกโกแลตเอาเงินไปใช้ ลิซ่าใช้โอกาสนี้ถามเอมมาว่าคืนที่ตำรวจมาเด็กได้ยินเสียงแปลกๆบ้างไหม เอมมาเล่าว่าคืนนั้นเธอได้ยินเสียงทะเลาะกันเบาๆ แต่นี่เป็นเรื่องปกติที่บ้านแล้ว หลังจากได้ยินคำนี้ลิซ่าก็เข้าใจทันที ดูเหมือนว่าผู้ต้องสงสัยหลักคือแมท แต่ตำรวจไม่เชื่อเธอ และเธอก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าแมทคือฆาตกร ขณะที่เธอกำลังลังเล จู่ๆเธอก็เห็นแมทกำลังแอบถือกระเป๋าหนักๆออกจากไป เธอสงสัยว่ากระเป๋านั้นน่าจะเป็นศพของเพื่อนบ้านสาว แล้วเธอก็ขับรถตามแมทไปอย่างรวดเร็ว พวกเขามาถึงซอยเปลี่ยว เมื่อเธอลงจากรถแมทก็จำเธอได้ แมทโกรธมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อหน้าความสงสัยของลิซ่า เขาเปิดกระเป๋าโดยไม่ลังเล ข้างในไม่มีหนังสือของเพื่อนบ้านหญิง แต่เป็นตุ๊กตาโชว์ นี่คือของเล่นที่ชอบของภรรยาของเขา ตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้ว เขาต้องเด็ดขาดทิ้งอดีตไป แมทขอร้องลิซ่าอย่ามากวนชีวิตของเขาอีก ภรรยาของเขาจะกลับมาภายในหนึ่งสัปดาห์ ถึงเวลานั้นทุกอย่างจะกระจ่าง หลังจากฟังแมทพูด ลิซ่าเริ่มสงสัยว่าเธออาจจะเพ้อฝันไปจริงๆ แล้วใครเป็นคนเขียนข้อความบนรถนั้น ทำไมแมทถึงโกหกว่ามีของเขาไปทำงานที่คริส เธอโทรหาจิตแพทย์ของเธอ เธออยากให้จิตแพทย์อธิบายให้ฟัง แต่ทันใดนั้นเธอก็เห็นคนสวนถือขวานเดินมาทางบ้านของแมท พฤติกรรมที่แปลกประหลาดทำให้เธอรู้สึกกลัว และเธอสงสัยว่าคนสวนอาจมีความขัดแย้งกับครอบครัวของแมท การตายของเพื่อนบ้านหญิงน่าจะเกี่ยวข้องกับคนสวน สวน ยิ่งคิดเธอก็ยิ่งสับสนวิ่งออกจากบ้าน แต่ข้างนอกฝนกำลังตก และแน่นอนว่าเธอกลัวฝนจนไม่สามารถวิ่งไปได้หลายก้าว แค่ครั้งนี้เธอพยายามต่อสู้กับความกลัวของตัวเอง ครอบครัวของแมทอาจจะตกอยู่ในอันตราย คุณลีร่างกายแข็งทื่อพยายามเดินไปข้างหน้า สุดท้ายก็ถึงประตูบ้าน แต่ทันทีที่เปิดประตูออกมาเธอก็ถูกภาพตรงหน้าทำให้เวียนหัว เธอเห็นคนสวนล้มลงในกองเลือด ในขณะนั้นในห้องก็ดังเสียงกรีดร้องของเอมมา ลิซ่าหมดหวังวิ่งเข้าไป แต่เมื่อเธอเข้าไปในห้องเธอก็เห็นแมทนอนอยู่ในกองเลือดเช่นกัน และเอมม่ากำค้อนอยู่ในมือ พร้อมกับรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้า ลิซ่ามึนงงเมื่อเห็นเรื่องนี้ เอมมาอธิบายว่านั่นคือสิ่งที่มันทำทั้งหมด มันใช้มีดฆ่าแม่เลี้ยง เพราะแม่เลี้ยงสัญญาว่าจะซื้อสีให้แต่ผิดสัญญา พ่อของมันโกรธมากเมื่อรู้เรื่อง หลายวันมานี้ดุด่ามันอย่างรุนแรง มันทนไม่ไหวจึงฆ่าพ่อของมัน มันเรียกคนสวนมาสร้างสถานการณ์อำพราง เขากล่าวหาว่าเขาขโมยของแล้ว พวกเขาก็เกิดการทะเลาะกัน แค่เขาเผลอไปฆ่าคนทำสวนซะเอง ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่คาดคิดเลยว่าเป็นลิซ่าที่ทำให้มันยุ่งเหยิง ตอนนี้เขาต้องฆ่าลิซ่าเพื่อปิดปากเธอ รู้ความจริงแล้ว ลิซ่าตกใจอย่างมาก เธอไม่อยากจะเชื่อว่าเอมม่าคือปีศาจตัวน้อย ยังไม่ทันให้เธอฟื้นตัว เอมม่าก็แทงเธอสักที ทั้งสองพุ่งเข้าไปต่อสู้กัน แค่ลิซ่าไม่คาดคิด เธอไม่สามารถเอาชนะเด็กหกขวบได้ เธอถูกเอมม่าทำร้ายอย่างทารุณ แต่ยังไงเธอก็เป็นผู้ใหญ่ จึงมีแรงตอบโต้บ้าง วันรุ่งขึ้นตำรวจพบศพหญิงสาวข้างบ้านในป่า สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เชื่อลิซ่าว่าไม่ได้ประสาทหลอน ตำรวจคนนั้นขอโทษเธอ และเรื่องราวก็จบลงตั้งแต่นั้นมา สุดท้ายลิซ่าก็เอาชนะความกลัวฝนได้ และได้อยู่กับคุณหมอจิตแพทย์ใจดีคนนั้น